การแยกตัวประกอบหมายถึง การเขียนในรูปของการคูณของตัวประกอบเฉพาะของจำนวนนั้นๆ เด็กๆจำไว้นะคะ เวลาเราแยกตัวประกอบคำตอบที่เราได้ต้องเป็นจำนวนเฉพาะทุกตัว ย้ำนะคะว่าคำตอบที่ได้ต้องเป็นจำนวนเฉพาะทุกตัว ขั้นตอนการแยกตัวประกอบ หนึ่ง นำจำนวนที่โจทย์กำหนดให้มาแยกออกเป็นสองข้างนะคะ ซึ่งเราจะแยกได้ครั้งละสองข้างเท่านั้น ห้ามเกินนี้ค่ะ สอง เขียนจำนวนใดก็ได้ ที่เมื่อคูณกันแล้วได้เท่ากับจำนวนที่โจทย์ให้มา กรณีที่นักเรียนนึกไม่ออกนะคะ ให้นำจำนวนที่คาดว่าจะหารจำนวนนั้นได้ลงตัว ไปลองตั้งหารดูค่ะ แล้วนักเรียนจะได้จำนวนทั้งสองจำนวนนั้นเอง เช่น ถ้าจำนวนนั้นเป็นจำนวนคู่ นักเรียนลองนำแม่สองไปหารดูนะคะ แล้วก็จะได้สองจำนวนนั้นมาค่ะ หรืออาจจะลงท้ายด้วยเลขห้าหรือเลขศูนย์ ให้ลองใช้สูตรคูณแม่ห้าไปลองหารดูค่ะ สาม ถ้าจำนวนที่เขียนลงเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ให้นักเรียนวงกลมไว้นะคะ แล้วก็หยุดหา แต่ถ้าจำนวนใดที่เขียนลงยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ให้นักเรียนแยกจำนวนนั้นออกเป็นสองข้างเหมือนเดิมค่ะ โดยทำเหมือนขั้นตอนที่ผ่านมาเลยนะคะ สี่ เมื่อทุกจำนวนเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว หรือเป็นจำนวนเฉพาะทุกตัว ให้วงกลมแล้วก็หยุดหาทันทีค่ะ ห้า นำจำนวนที่วงกลมไว้ ที่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ที่เราวงกลมไว้ตั้งแต่ต้น นำทุกอย่างที่เราวงกลมไว้ไปเป็นคำตอบค่ะ ดังตัวอย่างในภาพเลย